สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังอยู่ในส่วนของเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท pongyeangtravel dot com นะคะ ซึ่งเว็บไซต์ pongyeangtravel dot com นั้นนะคะ จะเป็นเว็บไซต์เกี่ยวกับ ส่งเสริมการท่องเที่ยวนะคะ ในพื้นที่ตำบลโป่งแยงของเรานะคะ อำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่นะคะ ซึ่งในการท่องเที่ยวตำบลโป่งแยงนั้นก็จะมีในส่วนการท่องเที่ยวที่หลากหลายประเภทนะคะ แล้วก็มีกิจกรรมที่มากมายหลากหลายนะคะ นอกเหนือจากสถานที่ท่องเที่ยวแล้วนะคะ ก็ยังประกอบไปด้วยในที่พักนะคะ และก็ร้านค้าร้านอาหารนะคะ ในเรื่องของด้าน เกษตรกรรมต่างๆนะคะ ในพื้นที่ตำบลโป่งแยงของเรานั้นมีจุดนะคะ การท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญมากมายหลายประเภทด้วยกันนะ ซึ่งเว็บไซต์ดังกล่าวนี้นะคะ ก็ พัฒนาขึ้นมาโดยที่แบ่งตามกลุ่มผู้ใช้งาน สาม ประเภทด้วยกันนะคะ ประเภทแรกก็คือกลุ่มประเภทผู้ใช้ทั่วไป ที่เราจะเรียกว่าเป็นกลุ่ม User นะคะ ซึ่งก็จะเกี่ยวข้องกับกลุ่มนักท่องเที่ยวนะคะ โดยตรงเลยนะคะ ที่จะเข้ามาค้นหาข้อมูลในเว็บไซต์ของเรานะคะ ซึ่งในหน้าแรกนี้นะคะ ตอนนี้เป็นเว็บไซต์ที่ทำออกมาใหม่นะคะ ซึ่งข้อมูลเราก็รอทางกลุ่มนะคะ ผู้ประกอบการนะคะ หรือกลุ่มที่ผู้ที่จะเข้ามาใช้งานเว็บไซต์นะคะ เจ้าของสถานที่ท่องเที่ยวต่างๆเนี่ยเข้ามา input ข้อมูลเข้ามาเข้าสู่ระบบนั่นเองนะคะ ก็ลองมาดูในส่วนแรกกันนะคะ ในส่วนแรกนะคะ ในหน้าแรกนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยเมนูหลักนะคะ เมนูบาร์หลักนะคะ มีเมนูหน้าแรกนะคะ เมนูสถานที่ท่องเที่ยวนะคะ แต่ละประเภทนะคะ กิจกรรมการท่องเที่ยวนะคะ แล้วก็บทความสาระความรู้ต่างๆ เทศกาลกิจกรรมนะคะ แล้วก็ที่พักนะคะ ก็จะแบ่งตามเป็นประเภทที่พักต่างๆนะคะ อร่อยด้วยกันก็คือจะเป็นประเภทร้านค้าร้านอาหารนะคะ ที่มีอยู่ในพื้นที่ตำบลโป่งแยงของเรานะคะ หรือจะเลือกดูนะคะ แหล่งสถานที่การท่องเที่ยวร้านค้าร้านอาหารที่พักต่างๆจากหมู่บ้านนะคะ ที่เป็นหมู่บ้านหลักๆสิบหมู่บ้านในตำบลโป่งแยงก็ได้นะคะ ซึ่ง ก่อนอื่นนั้นนะคะ ก็ขออนุญาตเลื่อนลงมานะคะ ดูนะคะภาพรวมของเว็บไซต์นะคะ ซึ่งตอนนี้ในส่วนของ header ข้างบนนี้นะคะ บนสุดนี้เราก็กำลังจะรอทำการอัปเดตข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปนะคะ ก็ส่วนแรกก็จะเป็นท่องเที่ยวยอดฮิตยอดนิยมนะคะ ก็จะเกิดจากการที่กลุ่มผู้ประกอบการนะคะ สร้างทำการประชาสัมพันธ์นะคะ สถานที่ท่องเที่ยวต่างๆของตนเองขึ้นมานะคะ และนะคะในส่วนของหน้าแรกนี้ก็จะเป็นการแรนดอมในการแสดงผลนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการแรนดอมจาก ยอดผู้เข้าชมนะคะ หรือเป็นการเลือกการแสดงผลด้วยผู้ดูแลระบบนั่นเองนะคะ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของแนะนำที่ท่องเที่ยวเด่นจากหมู่บ้านนะคะ เราก็จะทำการเลือกนะคะ โดยที่เป็นการแรนดอมจากจำนวนผู้ชมนะคะ แล้วก็แรนดอมนะคะจาก ประเภทนะคะ พี อาร์ ประชาสัมพันธ์ของในแต่ละหมู่บ้านขึ้นมาในทำการแสดงผลในส่วนของหน้าแรกนี้นะคะ ในส่วนอื่นๆก็สามารถกดดูเพิ่มเติมได้นะคะ ดูทั้งหมดได้นะคะ ข่าวสารและกิจกรรมในส่วนนี้นะคะ จะเป็นส่วนของการเขียนบทความสร้างบทความข่าวสารและกิจกรรมจากนะคะ ผู้ที่ทำการประชาสัมพันธ์นะคะ สร้าง พี อาร์ นะคะ แล้วก็สามารถเขียนบทความนะคะในส่วนต่างๆได้นั่นเองนะคะ อีกส่วนถัดมานะคะก็คือเป็นรวมที่พักเด่นนะคะ ก็จะมีสถานที่พักต่างๆนะคะ ที่เป็นจุดเด่นในโป่งแยงนะคะ แล้วก็เป็นร้านค้าร้านอาหารนะคะ แนะนำการโปรแกรมการท่องเที่ยวก็คือส่วนต่างๆเหล่านี้ก็จะเป็นส่วนของบทความนั่นเองนะคะ